กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับดิจิตอลครับก็สู่รายการ WGC TV นะจ๊ะมาอยู่กับผมนนท์เจ้าเก่าเช่นเคยนะก็ตอนนี้เราใกล้จะครบ หมื่น Subscribe แล้วนะฮะ ก็อาจจะมีกิจกรรมอะไรมาจัดนะก็อยากได้อะไรก็ลองเม้นๆมาดูนะเผื่อจะไปพิจารณาจริงๆก็มีอะไรอยู่ในใจแล้วแหละว่าจะเอาอะไรไปทำกิจกรรมดีอะไรอย่างงี้ นะก็พูดถึง replay นะฮะหากใครต้องการส่ง replay นะฮะสามารถเข้ามาส่งได้ที่เพจ โอเค เมื่อกี้ลืมกดเปิดเฟซนะก็เข้ามาส่งได้ที่เพจ WGC TV นะฮะ เข้าไปที่ข้อความแล้วก็พิมพ์บอกเลยนะฮะ โดยในการบอกนั้นนะ กรุณานะพิมพ์บอกด้วยแบบอย่างเช่น เกิดอะไรขึ้นนาทีที่เท่าไหร่อะไรยังไงเบื้องต้นนะฮะ ผมจะได้เวลาทำ replay เนี่ย ผมจะได้แบบดูง่ายๆ อย่างเช่น อย่างเงี้ย มันจะดูง่ายแบบ สามจุดหนึ่งสี่ นาที อันนี้ตายแทน เอสอาร์ไทยเงี้ย ผมจะได้แบบเปิดไปดูทีเดียวเลย ไม่ต้องมานั่งหาว่ามันมีอะไรฮ่าๆอะไรเงี้ย โอเค ก็ตอนนี้มันมีเพิ่มมาใหม่อีก อย่างหนึ่งก็คือเปิดไม่ติด ก็คือเปิดไม่ติดก็อย่างที่บอกมันอัพ patch อาจจะมี replay บางอย่างเปิดไม่ติดก็ ช่วยไม่ได้นะครับ ก็ซวยไป นะ ส่วนในอันนี้ก็ตอนนี้ผมกำลังจะ cast เท่านี้ที่เหลือนี้ยังไม่ได้เปิดดูนะ ก็ส่งส่งมานี่ไม่มีบอกกันเลยนะว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงนะ ผมต้องมานั่งหาเองนะ ก็รอบนี้ก็ถือว่ามี replay ที่ได้ใช้ค่อนข้างเยอะนะเทียบกับอันที่แล้วไม่ใช้ก็น้อยลง แต่ไม่เปิดให้ดูดีกว่า นะก็หวังว่า replay ที่เหลือนี้จะสามารถนะทำให้เราได้คลิปนานขึ้น นะฮะก็อย่าลืมนะฮะส่งมาได้ที่เพจ WGC TV นะฮะข้อความได้เลย โอเค ตรงนี้มี Panzer สี่ เอช ฮะ กำลังหันเป้าไป มันจะออกมาไหมมันไปแล้ว เสียใจอ่ะ ไม่มีใครให้ยิงเลยวันนี้ แอะ What What the fuck เดี๋ยว อะไรของมึงเนี่ย
A few moments later.
America, fuck yeah! Coming again to save the motherfucking day, yeah, America, fuck yeah!
อู้ยมันยิงไม่โดนได้ไงวะ ยิงโดนตีตะขาบเฉยเลย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ยเฮ้ยเฮ้ยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วมันทะลุได้ไงวะ อุ้ยอุ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ข้างหน้ามี โอ ไอ อี เอ็กซ์ พี ฮะ ใจเย็นนะฮะออกมาแล้วฮะ ว้าว อืมโอ้ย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  โดนยิงฮะโดนยิงหนีก่อนหนีก่อน วิ่งก่อนฮะตอนนี้อันตรายมาก โอ้ คุณผู้ชมครับเรามาดูภาพช้ากันอีกครั้งนะฮะ ขณะที่ เชอร์แมนกำลังวิ่งหนีอยู่นะฮะ ทันใดนั้นปากกระบอกปืนของเขาก็ได้หันไปทางนี้ฮะ จากนั้นก่อนที่จะสุดขอบนี้ครับเขายิงไว้ฮะและกระสุนมันได้ลอยไปฮะเห็นกระสุนไหมฮะ แมะ นู่นฮะไปโดนอยู่นู่นเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โห เป็นการแบบ blind shot แล้วก็เคลื่อนที่ได้ด้วยนะฮะผมว่าอะไรที่ <laughs> แม่งโคตรเจ๋งเลย <laughs> ทำได้ไงวะ โอ้ยจะตายแล้ว เลือดเหลือร้อยเดียวกว่าๆเอง นะยิงก่อนเอาก่อนโอเค โอเค
Surprise, motherfucker.
โอ้ยชิโตมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรของมันวะผมว่าเราต้องลงข้างล่างฮะจะได้แบบไปอ้อมฝั่งตรงข้ามได้ง่ายขึ้น นะหวังว่าจะไม่เจอใครนะเว้ยอย่างว่านะหวังว่านะหวังว่านะหวังว่านะอืม อือหือ เจ้าจงตายไปพร้อมกับข้าซะเถอะ <laughs>
Who can say where the road goes, where the day flows?
หืม อี แอล ซี มึงเล่นอะไรกัน ต่อมานะ อี แปด อี แปด จ๋าอยู่นิ่งๆนะจ๋า อย่าขยับนะจ๋า ใกล้แล้วนะ เป้าจะหูบสุดแล้วนะ จะยิงแล้วนะปังย่า นะคนคนถึงคาดมันก็ต้องตายอยู่ดีแหละนะมันคงหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วล่ะนะ อี แปด ก็อาจจะยังไม่ถึงคาดนะอายุยืน นะอาจจะไปชนซากเขาอีกเออโอเค bye bye ตายแน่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 เหลือคนเดียว กูได้คันหนึ่ง แม่งเอ้ยกูจะแพ้อยู่แล้วแปดสิบแปด แปดสิบเก้าแล้ว นี่ โอ้ว้าวนะฮะ นะฮะ อ่ายิงก็ยิงเบี้ยวแล้วไม่โดนเฉยเลย <laughs> ข้าได้มาถึงแล้ว มาไอ้กิลลี่เรามาสู้กันอย่างลูกผู้ชาย มามา ลูกผู้ชายตัวจริงเขาต้องออกจากวงแคป เข้าใจไหม ดูนี่ป๋ามาแล้ว ป๋ามาแล้วอยู่นี่เอง
Oh shit.
กิลลี่ป๋ามาแล้ว ยิงเออโหนะฮะ วันนี้นี่มากับดวงจริงๆอืม ตายแล้วตายแล้วฝั่งตรงข้ามนี่เหลือแต่รถถังฝั่งเราแต่อัตจร ตายแล้วทำไมฝั่งเราเหลือแต่อัตจรแล้วเนี่ย สุรวายมันหายไปไหนกัน ชีวิตนี้เหงาเหลือเกิน อ่าเราเจอซูร้อยวาแล้ว อ่ามันกำลังมาแล้วคุณผู้ชมครับอ่าแถมนี่ แถมสองนัดเลย ขึ้นมาอีกเพื่อน ขึ้นมาอีก อีกนิดนึง เราจะแสดงให้นายรู้ว่าอาจจร มันก็ไม่ได้ แย่อย่างที่คิดนะเว้ย นะอย่าคิดว่าเหลือแต่อาจจรแล้วมึงจะฆ่าเราได้นะเว้ย อาจจรก็ยังมีความสามารถ อยู่ หรือเปล่า อ้าวโหชิบหายแล้วแบบนี้
A few moments later.
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจอจ้า มันค่ำตรงไหนวะ
Surprise, motherfucker.
นะฮะตอนนี้ก็ เจอจ้ามากครับรัดมาแล้ว rush rush มาเลย ยังไง ยังไง ยังไงวะเฮ้ยเฮ้ยกูไปก่อนแล้วเว้ยต่อไปเหลือแค่ เค วี สองทำไมไม่ยิงกู ตอนนี้เหลือเวลาอีกสิบเจ็ดวินาทีฮะปืนผมโหลดอีกเก้าวิแปดวิเจ็ดวิ ตอนนี้มันเล็งมันยิงพลาดครับคุณผู้ชมครับเราจะมาเสี่ยงดวงกันฮะว่า ภายใน จะยิงโดนไหมหก ห้า สี่ สาม สอง
Here,
อื้อหือ โอ้ยใจเย็นฮะตอนนี้ตอนนี้ศัตรูนี่บุกมาเต็มเลยแถวนี้อืม ผมว่า ยังไม่มีคนเห็นเรานะ ขอสักคันหนึ่งเถอะโอเคถอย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 อุ้ย โดนแล้วฮะ นะก็ตอนนี้สกอร์แปดต่อแปดฮะ รู้สึกว่าฝั่งเรานี่รู้สึกจะหนีไปอีกฝั่งนึงหมดเลย ตรงนี้หุ่นเรือผมกับอาจจะจรสองคันโอเคโคเมตคมเวล
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
せーの。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。
โอเคนะครับคุณผู้ชมครับเราก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเอ่อ Funny Moment ครั้งนี้ นะก็ได้คลิปมาประมาณแปดนาทีกว่าๆเลยนะครับปกติคลิปที่แล้วนี่ผมจะไม่มีคลิปพูดเปิดกับคลิปต่อท้ายค่อนข้างนานนะตัวคลิปก็จะเหลือแค่ประมาณห้านาทีอันนี้ก็ประมาณ แปดเก้า นาทีก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างนานเพราะว่ามีคนส่งรีเพย์มาเยอะนะฮะ นะก็ขออภัยนะหาก มันฟังดูแล้วมันแบบไม่หนุกมั้งไม่รู้ ทำตอนมันง่วงๆไม่รู้เหนื่อยๆ โอเค นะปากนึงก็บอกว่าแบบไม่มีเวลาว่างไม่มีเวลาว่างอะไรแต่จริงๆตัวเองก็ขี้เกียจอ่านหนังสือนิดนึงแต่มันก็แบบมันไม่มีอะไรทำจริงๆคุณผู้ชมครับบางทีมันก็เบื่อๆนะไหนๆก็มีคลิปดองไว้เยอะก็ทำๆหน่อยแล้วกันลดภาระตัวเองไม่ใช่แบบดองไปแบบเป็นล้านแล้วก็มาทำนี่หนักเลย นะโอเค นะวันนี้ที่เท่าไหร่แล้วสิบหก สิบหกนะเจอครั้งต่อไปก็ไม่รู้จะตอนไหนนะว่างก็จะทำให้ นะก็อย่าลืมนะฮะสามารถไปส่งรีเพย์ได้ที่นะเพจ WGC TV นะพิมพ์ไปเลยใน Facebook นะจ๊ะนะสามารถส่งทางข้อความเพจได้นะพิมพ์มาด้วยว่าแบบอะไรเกิดอะไรขึ้นอย่างเช่นเอ่อนาทีสิบสองเอ้ย นาทีสิบสอง เอ่อชนตกเขา หาเหวแล้วก็ว่าไปอะไรเงี้ยนะง่ายๆเลยผมจะได้ไปเปิดดูง่ายๆนะจะได้แบบ เอออะไรเงี้ย นะ สามทุ่มกว่าแล้วจะสี่ทุ่มแล้ว นะขอขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมนะจ๊ะนะเจอกันใหม่คลิปหน้าเลย บ๊ายบายฝันดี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 เยอะจังเลยรอบนี้
今この同じ瞬間共有してる時間、塵も積もれば大和なでしこ、略してちりつも大和なでこ。クラクラリクラクラル、あなたを見上げたらそれだけで眩しすぎて、クラクラルクラクラリ、あなたを思っているそれだけで溶けてしまう。神様。